อันนี้เต่าอันนี้ก็เต่า
เต่า ใช่ครับ
โอ้ยมีเต่าสองตัวเหรอตกขึ้นมาให้ดูหน่อยครับ
ว้าวได้แล้วหม่ำหม่ำนี่
ไหนโชว์ให้ดูหน่อย
อร่อยจริงๆ
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยครับ
พี่ขุน น้องภู แฟมิลี่แล้วครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณครับ พี่ขุนน้องภูแล้วครับ
วันนี้พ่อมีเกมตกปลามาให้เล่นนะครับ อยากเล่นไหมครับ
เล่นครับ
อยากรู้ไหมว่าเกมตกปลาเป็นยังไง เป็นเกมตกปลาแม่เหล็กนะวันนี้
หมกปลาแม่เหล็ก
อยากเห็นเปล่า
อยากเห็น
อยากเห็นครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลย เย้
นี่อ่ะพี่ขุนถือก่อน ให้แม่แกะ
มันแกะแบบนี้เลยอ่ะ
ว้าว
ไหนดูซิ
นี่เราเอาอันนี้มาลองไว้ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
ดู
มันเป็นแม่เหล็กด้วยนะ เพื่อตกอย่างนี้
อันนี้ในกล่องก็จะเป็นเหมือนท้องทะเล
ลองทดสอบดูก่อน คุณดูนี่ตกปลา
นี่ขุนตกอย่างนี้ไง
ไหนแม่เลี้ยงแล้วน้องขุนตกนะ อันนั้นแม่จะวางให้ อ๋อสมมุติว่าอันนี้อยู่ในท้อง อยู่ในมหาสมุทร นี่อันนี้ นี่เขามีจำลองให้เนี่ย อ่ะ
ปุ่มนั่นคือแม่เหล็กนะลูก
จับตรงนี้จับตรงสีส้มๆน้องขุนจับแบบนี้แม่ จับแบบนี้ครับแล้วก็ เอาแม่เหล็กชนกัน ไม่เดี๋ยวเขานิ่งเองลูก
เดี๋ยวมันดูดเองลูกมันเป็นแม่เหล็กไง ตกปลาอะไรมาครับ
อาบาหลาม
ปลาฉลาม
ไหนดูซิใช่ปลาฉลามเปล่า
จริงด้วยเก่งจังเลย อ่ะจะเอาตัวไหนอีก ตกเลยไม่ต้อง
นี่ก็จะมีปลา มีปลาหมึก
เราต้องนั่ง
ปลาวาฬปลาดาวเต็มไปหมดเลยเอ้ยได้อีกแล้วเหรอ
คือ ปลา
ปลาโลมา
โอ้โห
เก่งมากปลาโลมาอันไหนตกได้แล้วเอามาปล่อยไว้ในทะเลดีกว่า เอาเก็บไว้ในทะเล
เออขุนตกปลาแล้วเอาไว้ในนู้นนะครับ
นี่ตกเสร็จเอามาไว้ในทะเลเร็ว
อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาวาฬ
ปลาวาฬ
อ่ะใส่ไว้ในกล่องครับ
ใส่ในทะเลครับ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือ
อันนี้ปลาอะไรครับ
โซไม่เอาโซพี่ขุนตกปลาอยู่นะโซลงทะเลไม่ได้นะจมน้ำเลยนะ
อันนี้อะไรครับลูก
อันนี้ปลาอะไรครับ ที่เราไปให้อาหาร ปลากระ
อาจะ
เบน
ปลากระเบน
ปลากระเบน
ปาเบน
ใช่ครับอ่ะปล่อยลงทะเล
อ้าว
อันไหนอีก เอ๊ะแม่อยากได้เต่า
เฮ้ยตกเต่าให้แม่หน่อยเร็วมีเต่าไหมเต่าอยู่ไหน
กินเต่าดีกว่าเต่าอยู่ไหนนะ
เต่าอยู่ไหนนะ
จะมีเต่าทะเล
เต่าอยู่ไหนนะ
นี่
เต่า
นี่
อ่ะตกขึ้นมาเร็ว
ตกสิตกสิ
อันนี้เต่าอันนี้ก็เต่า
เต่า ใช่ครับ
โอ้ยมีเต่าสองตัวเหรอตกขึ้นมาให้ดูหน่อยครับ
ว้าวได้แล้วหม่ำหม่ำดิ
ไหนโชว์ให้ดูหน่อย
อร่อยจริงๆ
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยครับ
เต่าทะเล
ไหนหยิบเต่ามาออกมาดิ ไหนแล้วโชว์ให้พ่อดู โอเคมีอีกไหมมีเต่าอีกไหมตกขึ้นมาอีกแล้ว
เต่าอีก
โอ้โห ได้อีกแล้วเหรอครับ
แล้ว
ปล่อยลงทะเลได้แล้ว ม้าน้ำอยู่ไหนม้าน้ำอ่ะ
รู้จักม้าน้ำไหม
อยากได้ม้าน้ำ
นี่
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นปลาหมึก
รู้จักม้าน้ำไหมครับ
นี่
เอ๊ะม้าน้ำอยู่ไหนดูดีๆดูดีๆรู้จักม้าน้ำไหมครับดูดีๆครับ
เนื้อปูนี่
ใช่ตกขึ้นมาแล้ว เย้ มีอะไรอีกครับ อยากตกอะไรอีกไหนบอกพ่อสิ
นี่
อันนี้ตัวอะไรครับ
ตัวไอ้ก็ไม่รู้เลย
ไหนพ่อดูให้ ปลา
ปลา
ปลาดาวอยู่ไหนนะ
คุณรู้จักปลาดาวไหม
อยากได้ปลาดาว
ดูดีๆมีเยอะแยะเลยไหนปลาดาวอยู่ตรงไหน
ปลาดาว ปลาดาว
ปลาดาว
เอาวางไว้แล้วตกเอง
นี่ได้แล้วปลาดาว
ไหนยกให้พ่อดูหน่อยครับ แล้วไหนหยิบปลาดาวออกมาได้ไหม
เอาปล่อยลงทะเล
ปล่อยเขาลงทะเลเลย
เอ๊ะแม่รู้สึกว่าอยากกินปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกอยู่ที่ไหน ปลาหมึกมี3ชนิดเลยนะ
ถูกต้อง
อันนี้ปลาหมึกกระดอง
น่ะนี่ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์ ปล่อยลงทะเลไปเลย
ปล่อยลงทะเลเลย
ปลาหมึกกล้วยให้แม่หน่อยลูก มีปลาหมึกสะอีก2ชนิด อยากลงทะเลแล้ว อ๋ออันนี้แมงกะพรุน แมงกะพรุน อันนี้อะไรนะ ก็ปลาหมึก ขอกินปลาหมึกอีก2ชนิดหน่อย น้องขุนลองปล่อยอย่างนี้สิเนี่ยแม่ทำให้ดูโอ้มยำอร่อยจริงๆ
เสร็จแล้วปล่อยลงทะเลด้วยนะ
ปล่อยลงทะเลเดี๋ยวเขาตายลูก ปล่อยลงทะเลเรา
อันนี้ตายแล้ว
ตายแล้วอ่ะปล่อยลงทะเลแล้วเขาจะฟื้น ฟื้นแล้ว นี่น้องขุนแม่จะบอกว่าทำนี้ก็ได้ ตึ๊บเนี่ยมันก็ติดแล้วไม่ต้องจับ
ปู
ปูนาหรือเปล่า
ไหนขอดูหน่อยปูจริงเปล่า
ปูนาหรือปูจ๋า
ไหนให้พ่อดู ปูจริงๆด้วย
ปูอะไรอ่ะ
ปูนา
ปูนามัน
ปล่อย
ต้องปล่อยลงนานะปูนาปล่อยลงทะเลตายแน่
มีตัวอะไรอีกครับ
มีปูอีกเปล่าปูอ่ะ
นี่
อันนั้น กุ้งหรือเปล่า ขอกินปูอีกทีได้ไหม อยากกินปูตัวใหญ่ๆปูแม่จะตกปูแล้วนะเอ้ยตัวใหญ่มากเลย
มีอีกไหมข้างนอกข้างในเนี้ยครับมีอีกไหมปูดูดีๆ ใช่เปล่าไหนดูซิ
อร่อยไหมลองชิมดูสิ อร่อยอร่อยอ่ะปล่อยลงทะเลไปเลย
ลอย
นี่ปล่อยแล้วไปมีชีวิตที่ดีนะ ตึ๊บนี่ปล่อยปล่อย ปล่อยลงในทะเล โอเค
มีอะไรอีกครับ
ปลา
นี่เอารูปให้เพื่อนๆดูก็ได้ขอให้เพื่อนๆดูหน่อยปลาอะไรเนี่ย ดึงออกมาก่อนสิครับ
ปลาอะไรนะ
เอา
ปลาอะไรลืมชื่อ
ไหน ปากแหลมมากเลยโอเค
ขอกินปูเฉฉวนหน่อยปูเฉฉวนน่ะที่มันอยู่ริมทะเลอ่ะที่อยู่ชายหาดอ่ะลูก
ที่มันอยู่ในหอยอะครับที่คุณเคยจับอะ
ที่เขาอาศัยอยู่ในหอยอ่ะมันอยู่ชายหาดอ่ะเยอะมากเลยใช่
นี่
นี่เองปูเฉฉวน
งูไต่หวน
เฉฉวน
โอเค
ไอหวน
เฉฉวน
เทหวน
โอเคครับถูกัต้อง
คร บ ขอกินปลาหมึกอีกทีได้ไหมครับ ปล่อยปูเฉฉวนลงทะเลแล้ว
มีปลาหมึกด้วยเหรอไหนปลาหมึกอยู่ไหน
ขอกินปลาหมึกอีกทีได้ไหมครับปลาหมึกครับ
ปลาหมึกอยู่ไหนครับ เอ้ยทำไมไม่จับเบ็ดดีๆอะลูก
เก่งมากเลยจับอย่างนี้ดิ อย่างนี้เลย
โอเค
ปล่อยลงทะเล
อ่ะปล่อยลงทะเลเลย โอ้โหขุนจับได้เยอะมากเลยนะเนี่ยลงทะเลไปเยอะมากเลย
อันนี้ก็ปูเฉฉวนเนี่ย เย่ อยากกินกุ้งจริงๆเลย กุ้งตัวใหญ่ๆกล้ามโตๆอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนนะ
แม่หิวกุ้ง นี่ไง
ไหนขอพ่อดูหน่อยได้ไหมกุ้งเป็นยังไงอ่ะ
เนี่ยปู เอาหมึกบิน
โอเค
ขอกิน
มีอะไรอีกนะ
หอยเชลล์เหรอเนี่ยใช่ไหมมีหอยเชลล์2ชนิดเลย
เอาก่อนนะ
ได้ครับ
เอาเนี้ยก่อน
ครับ อันที่หนึ่งอันที่สอง
อ่ะ
เอาอะไรอีก
อันนี้ปลา
ช็อกเกอร์ทะเล
มันก็คือปลา
ปลาช็อกเกอร์ทะเล
โอเค
เต้นแม่ก็ตกได้อ่ะน้องขุนกินมั่ง
นี่ได้สองอันเลย
อ่ะเรามาแบ่งกันกิน อร่อยจริงแล้วก็ปล่อยลงทะเลไปเลย
สองอันท้าย
อันสุดท้ายที่ไหนนะ
ที่อัน
อันไหนมันจะติดเบ็ดแม่ด้วยนะ
ว้า
เย้มาแบ่งกันกิน
วได้สองอันเลย
เอา
มาแบ่งกันกิน งมงมงมอร่อยจริงๆอ่ะน้องขุนกินบ้าง
ได้สองอันเลย
โอเค จับของแม่ไปปล่อยลงทะเลด้วย เย้ เย้
ถ้าสมมุติคุณไม่ปล่อยลงทะเลปลามันจะเป็นยังไงลูก
มันจะตาย
ต้องปล่อยลงทะเลเนาะ
เพราะฉะนั้นเราต้อง ปล่อยมันไป อันนี้ปลาโลมา โลมากับแม่นี่
เอาปลาโลมาของแม่ไปปล่อยด้วยนะครับ
ปล่อยของแม่หน่อย เย่เราตกได้พร้อมกันเลยอ่ะปล่อยไปเร็ว ดิ้นแนวแนวแล้วเขาจะตายแน่เลย อันนี้
หมดหรือยัง
ปลาหมอสีแน่เลยเนี่ย
โอ้ยเหลือตัวเดียว
อุ้ยเหลือหนึ่งตัวใครจะตกได้นะนี่ปลาการ์ตูน ไป
อ่ะปล่อยลงทะเลให้หมดเลยครับ
ปล่อยลงทะเลให้แม่หน่ อย
อ่ะแล้วของแม่จะตายแล้ว
เย้ โอ้ยเร็ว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 ชักเงเงเงโอเค วันนี้เราปล่อยปลาลงทะเลหมดทุกชนิดแล้ว
ไหนขุนบอกพ่อหน่อยสนุกไหม
เราให้
อนุ
ชอบไหมครับ
ข้าว
มันเป็นเกมอะไรนะตกปลา
มันเป็นเกมลูกปลาเหล็ก
แม่เหล็ก
แม่เหล็ก
สนุกเนาะ
เดี๋ยวเราไปจับกันใหม่นะ
โอเคเดี๋ยวขุนเล่นต่อนะงั้นเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนครับ
บ๊ายบายเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ
ครับอย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมติดตามต้องพี่ขุนน้องภูด้วยค่ะบ๊ายบาย